สร้างเสริมสุขภาพกับหมอสวนดอก โดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย
สวัสดีทุกท่านครับ ผมณัฐพลคำวังนะครับ จากงานประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อในเรื่องของลูกแฝดนะครับ เลือกเพศ อุ้มบุญ LGBT มีลูกปังไหมนะครับ วันนี้เราจะได้มาร่วมพูดคุยกับอาจารย์หมอของเรากันนะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงทวิวรรณพันธศรีนะครับ ซึ่งท่านเป็น ท่านหัวหน้าหน่วยนะครับเวชศาสตร์เจริญพันธุ์นะครับผมภาควิชาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับจะได้มาร่วมพูดคุยกับพวกเราทุกคนนะครับขอต้อนรับท่านหัวหน้าหน่วยเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงทวิวรรณพันธศรีครับสวัสดีครับอาจารย์หมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หัวข้อของเรามีหลายคำศัพท์มากเลยที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันวันนี้แล้วก็ที่สำคัญในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเห็นมีการแชร์ส่งต่อกันในโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายเลยในเรื่องของการเขาเรียกว่า มี นายหน้ารับจ้างฝากเขาเรียกว่าทำบุตรอะไรต่างๆเนาะที่อยากจะมีลูกแล้วก็มีความต้องการที่จะมีลูกเนี่ยแล้วก็บอกว่ามีค่านายหน้าต่างๆแล้วก็แชร์กันในโซเชียลมีเดียวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่เราจะร่วมพูดคุยกันในวันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอาจารย์หมอครับก่อนอื่นถามอาจารย์หมอสักนิดนึงว่าปัจจุบันการมีบุตรเนี่ย ผู้ที่มารับบริการที่หน่วยเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ของอาจารย์หมอเนี่ยปัญหาที่เราพบมีมีปัญหาอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญเลยสำหรับการมีบุตรที่เราเจอกันทุกวันนี้ครับผม
จริง ๆ อันดับแรกก่อนคือ คือไม่ได้ ไม่ ไม่ตระหนัก คือหมายถึงว่าแต่งงานแล้วก็อยู่กันไปเรื่อย
อืม
ๆ เรื่อย ๆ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 จนอายุมันก็ผ่านไป
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อายุคือปัจจัยสำคัญมาก ก็คือ ก็คือ อ่า สามสิบห้า นี่คืออาจจะเริ่มยากแล้วในการที่จะมีปัญหาอันใดแล้วจะแก้ไขอะค่ะก็คือปัญหาอันดับ
ครับผม ครับ
หนึ่ง เลยคือคนไม่ได้แบบเพลินน่ะ เที่ยวกันจนเพลิน
อืม ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีลูก กว่าจะคิดได้ที สี่สิบ อย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
มันก็สามารถช่วยโดยใช้เทคโนโลยีได้ แต่ว่าจริง ๆ เราก็ไม่ได้อยากจะใช้เทคโนโลยีในทุกราย เราก็อยากจะให้เขาธรรมชาติที่สุด
ครับ
แล้วก็
ครับผม
การแก้ไขตอนที่อายุน้อยเนี่ยมันง่าย เพราะฉะนั้นก็
อืม
อ่า อยากจะฝากไว้สำหรับ อ่า คู่แต่งงานนะทั้งหลายนะคะ
ครับ
ก็อาจจะต้องคิดเร็วนิดหนึ่งเพื่อให้ได้การมีลูกที่ง่าย แล้วก็ได้ อ่า ลูกที่สมบูรณ์แข็งแรง แล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนในการที่ต้องใช้เทคโนโลยีเยอะ
ครับผม ครับวันนี้ก็จริงๆเรามาพูดคุยในฐานะของการที่หลายคนอยากจะมีลูกแต่ว่าอาจจะประสบปัญหาต่างๆเช่นอาจจะมีบุตรยากสักนิดนึงใช่ไหมครับอาจารย์หมออันนี้ก็เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยไหมครับตอนนี้สำหรับปัจจุบันการมีบุตรยากด้วยที่อาจารย์บอกเมื่อกี้คือเรื่องอายุต่างๆด้วยเนาะใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยังเจอเยอะอยู่
อืม จริง ๆ ถามว่าเจอเยอะไหม เราไม่รู้ว่าเขาอยากมีไหมไงคือบางคู่เราก็เห็นเขาแต่งงานมาตั้งนาน
อืมครับ
ถามแล้วถามอีกเขาก็ยัง ๆ ๆ จริง ๆ เขาอาจจะไม่กล้าบอกเรา
อื
คือบางคนก็จะอายว่าแบบ
ม
อืม มันดูไม่มีศักยภาพ
ครับ
เหมือนกับ อืม ฉันแบบเป็น เป็นคนไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำไมไม่เจ๋ง น้ำยาไม่ดี อย่างเงี้ยซึ่งแบบ
นี่ ใช่ไหมครับ
มันมีความอันนี้นิดนึง ทำให้เขาแบบอืม
อืม
ก็เราก็เลยไม่แน่ใจ แต่ว่าเอาเอากลางๆ
ครับ
ก็คือประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคนทั่วไปเนี่ยจะมีปัญหานี้อยู่
ครับผม
แล้วก็ อ่า มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆถ้าเราแต่งงานมานานมาก
อืม
<laughs> แล้วเราก็ยังไม่มีลูกหรืออายุมากขึ้นก็จะเจอเยอะขึ้น
ครับ ครับอืม อาจารย์หมอครับ ขออนุญาตถามนิดหนึ่ง แล้วอย่างงี้ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ย อัตราการเกิดหรือว่าการมีบุตรเนี่ย ปัจจุบันคือเรา ที่เราเห็นกันทางรัฐบาลก็ได้มีการรณรงค์อยากจะให้มีบุตรเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็อัตราของประเทศไทยตอนนี้เนี่ย ประชากรหรือว่าแนวโน้มของการมีบุตรเป็นยังไงกันบ้างครับอาจารย์หมอครับ
ตอนนี้ต่ำมากค่ะ
อ๋อ
<laughs> แต่ก่อนเนี่ยเราเคยรู้ว่าญี่ปุ่นสิงคโปร์เนี่ยคืออัตราเกิดของเด็กเนี่ยน้อยเนาะมาตลอดละ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้กลายเป็น <laughs> ไทยดูจะแซงหน้าเขาแล้วก็คือเรามีอัตราเกิดน้อยเราไม่ได้มีความพยายามมีลูกกันสักเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
หรือว่าเราเพิกเฉยว่าก็ไม่เป็นไรก็อยู่กันไปไม่มีลูกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็
อืม ครับผม
เสียเซลล์เนาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะต้องปรับ
อืม
mindset นิดนึงว่าเออเราก็ลองมาคุยกันก่อนไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่า
ครับ
ปัญหามันแก้ง่ายๆเนี่ยมันน่าเสียดายว่าเอ่อนิดเดียวเองอะบางคนแค่นิดเดียวเลยสองเดือนต่อมาท้องเลยอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ ครับผม
ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขกำลังรณรงค์ก็คือมันไม่ไหวแล้วอะ
ครับ
<laughs> ตอนนี้ก็คือเราอยู่สังคมผู้สูงอายุละเราจะกำลังแบบขาดแคลนแรงงานในอนาคตอย่างเงี้ย
อืม ครับผม ครับ
ก็คือเขาก็จะพยายามรณรงค์ด้วยแคมเปญต่างๆเงี้ยค่ะ ก็คงจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ใช
ตั้ง่แต่อะไรเสริมวิตามินบำรุงนู่นนี่
เออ
ตอนนี้เริ่มเปิดคลินิกให้คำปรึกษาละแล้วก็ต่อไปคงจะมีการเพิ่มสวัสดิการหรืออะไรที่มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ ครับ
มันไม่ใช่แค่ทำให้มีเนาะ
ครับผม
ก็คือต้องช่วยกันเลี้ยงด้วยเนาะ
อา สำคัญเลย คุณผู้ชมครับ วันนี้ท่านใดที่มีคำถามอยากจะร่วมพูดคุยกับอาจารย์หมอของเรา มีปัญหาที่สงสัย มีอะไรที่ยังไม่เข้าใจ หรือ เอ๊ะ เราเห็นกันในตามสื่อ Social Media ต่าง ๆ แล้วคิดว่า เอ๊ะ มันเป็นสิ่งที่ถูกหรือเปล่า เราสงสัยจังเลย วันนี้เราจะได้รับคำตอบจากอาจารย์หมอไปพร้อม ๆ กันนะครับ คุณผู้ชมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ อาจารย์หมอครับ สืบเนื่องจากภาวะมีบุตรยาก ทีนี้อยากจะรู้ว่าในฐานะที่ผมอาจจะยังไม่เคยมีลูก ถ้าอยากมีลูกจริง ๆ เนี่ย เอ๊ะ การมีลูกทำไมถึงต้องมีลูกยาก แล้วปัญหาเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไร ปกติแล้วเนี่ยตามธรรมชาติเราก็จะมีลูกได้ปกติ แต่ว่าคนที่มีปัญหามีบุตรยากเนี่ยสาเหตุจริง ๆ เกิดจากอะไรครับอาจารย์หมอครับ
สาเหตุเยอะมาก
อ
ที่เจอบ่อยืมากคืออยู่คนละที่
ม ครับ อ
โอ้ อ๋ยู่คนละที่
อ
แล้วก็คืออาจเจอกันทุกวันเสาร์ แต่ว่าไข่เราอะมันไม่ได้ตกทุกวันเสาร์ไง
อื ม ครับ
เออ อันนี้เป็นปัจจัยใหญ่ของคนตอนนี้ที่แบบอาจจะต้องใช้งานแล้วงานเป็นหลักอะเนาะ
อืม
แล้วก็อยู่คนละที่ แต่ว่าอย่างอื่นก็คือสุขภาพร่างกายตัวเองคือบางคนมีโรคประจำตัวหรือไม่เคยตรวจ
ครับ
<laughs> ไม่เคยตรวจแล้วคิดว่าฉันแข็งแรงอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่า
เออ
อาจจะมีไทรอยด์หรืออะไรสักอย่างอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่รู้ซึ่งมันก็จะทำให้
ครับ ครับผม
อ่า คุณภาพของไข่กับสเปิร์มเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เพราะฉะนั้น
ม
อ่า แต่จริงๆมันคือจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ ก็คือเป็นปัญหาทางฝ่ายหญิง
ครับ
แล้วก็ฝ่ายชาย
ครับผม
แล้วก็ส่วนหนึ่งคือไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหา ซึ่ง
อืม
บางทีปัญหามันเล็กมากอะ แล้วก็แก้นิดเดียวคือได้เลย
ครับ
มันก็น่าเสียดาย
ครับ
ถ้าจะทิ้งเวลาให้ผ่านไป แล้วทำให้อายุเยอะขึ้น แล้วมันยากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม อาจารย์หมอครับ เมื่อกี้แอบไปอ่านคอมเมนต์ มีหลายคนที่ติดตามหัวข้อนี้ แล้วก็บอกว่าอยากจะมารับชม เพราะว่าเคยประสบปัญหาการมีบุตรยาก อา แล้วก็ตอนนี้อาจจะเข้าสู่กระบวนการในการรับการรักษากับอาจารย์หมออยู่ แล้วก็อยากจะให้อาจารย์หมอได้สรุปสักนิดหนึ่งว่า สมมุติว่าอยากจะมีลูก อา วางแผนว่าอยากจะมีบุตรเนี่ย เราจะมีขั้นตอนอะไรยังไงกันบ้างในการเข้ารับการรักษา หรือว่ามาหาอาจารย์หมอ มีขั้นตอนง่าย ๆ ยังไงกันบ้างครับ อาจารย์หมอครับ
ก็เริ่มจากซักประวัติการพูดคุยกันก่อนว่าอะไรยังไงปัญหาอยู่ตรงไหนตรวจสุขภาพเบื้องต้นเนี้ยนะคะ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็แต่ละคนจะดีไซน์ไม่เหมือนกัน คือบางคนถ้าสเปิร์มน้อยเราก็อ่ะส่งมันไม่น่าจะไหวไหมก็อาจจะต้องแบบใช้เทคโนโลยีเลย
ครับ ครับผม
แต่ว่าอ้าวบางคนไข่ไม่ไม่โตคือมีประจำเดือนทุกเดือนแต่เอาเข้าจริงๆมันมันไม่มีไข่
ครับ
ก็อาจจะต้องทานยากระตุ้นไข่
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละคนเราต้องมาดีไซน์เฉพาะคนเลยไม่มีสูตรืว่า
ครับ ครับ อ ม
จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือต้องต้องมาอ่าประเมินเป็น
ครับผม
<coughs> เป็นรายๆค่ะ แต่ถ้าจะเป็นเทคโนโลยีหมายถึงว่าอ่าเราเริ่มเข้าสู่การใช้เทคโนโลยีทางห้องแลบแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรก็จะเป็นฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกเป็นเป็นเบอร์หนึ่งเป็นอันดับแรกก่อน
ครับ อืม
แต่ว่า
อ๋อครับ
ก็ขึ้นกับแต่ละคนอีกคือเทคโนโลยีนี้ต้องใช้อ่าสเปิร์มที่ค่อนข้างเยอะก็คือถ้าเกิดว่าสเปิร์มมีจำนวนน้อยเกินไปก็จะใช้เทคโนโลยีนี้แล้วไม่ค่อยตั้งครรภ์หรือว่าท่อืนำไข่เนี่ยจะต้องจะต้องดีเพราะว่าเราไม่ได้ลัดขั้นตอนตรงช่วงท่อนำไข่เพราะฉะนั้น
ครับ ครับ อ ม ครับ ครับผม
ก็ก็ต้องประเมินว่าโอ้ยท่อนำไข่เราตันเพราะว่าเราเคยผ่าตัดมาก่อนอ่าเทคนิคนี้ก็จะใช้ไม่ได้เพราะมันไม่มีท่ออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ อืม แล้วอย่างงี้เมื่อกี้อาจารย์พูดว่า ฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกเหมือนภาพที่กำลังขึ้นอยู่ตรงนี้ จริง ๆ แล้วขั้นตอน เราเข้าใจว่าการฉีดคือการ เหมือนการฉีดอะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่ง เหมือน เหมือนฉีดยา แต่ว่า อะ อยากให้อาจารย์หมออธิบายสักนิดหนึ่งว่า เอ่อ มีขั้นตอนที่ซับซ้อนอะไรยังไง แล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์หมอ
อืม จริงๆมันมันดูเหมือนจะง่ายมาก
อืมคำว่าฉีด
เคยมีเคยมีเพื่อนเอาง่ายๆเคยมีเพื่อนเป็นหมอบอกฉันฉีดเองที่บ้านได้ไหม
อย่างเงี้ย
<laughs> คือ
เออ
คือ
ครับ
อ่ามันมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นก็คือมันต้องมีน้ำยาในการเตรียมเจ้าสเปิร์มเราไม่สามารถใช้
ครับผม อืม
สเปิร์มที่เก็บมาเลยแล้วใช้ได้เลยก็คือก็คืออ่าต้องเอาไปเตรียมก่อนปั่นตกให้มันตกตะกอนแล้วเลือกตัวที่เขาสมบูรณ์ที่สุด
ครับ อืม ครับ
ปริแล้วก็เป็นปริมาณที่เข้มข้นที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็ใส่สายเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วก็ฉีดเข้าไปในเวลาที่แมทช์กันพอดีคือต้องดูมาก่อนว่าไข่กำลังจะตกแล้วนะแล้วก็ฉีดเข้าไปในวันนั้นแล้วก็เป็นการลดขั้นตอนคือเพิ่มจำนวนสเปิร์มที่เข้าไป
อืม ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วเขาก็ไม่ต้องว่ายน้ำไกลเราส่งเขาไปใกล้ๆเลยไม่เหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ อื ม
อ่ามาเจอไข่ในเวลาที่ไข่ก็ลงมาเจอกันพอดีมันก็จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์แต่ว่าด้วยความที่จริงๆแล้วแต่ละบุคคลเนี่ยเขาก็จะมีความมีปัญหาเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันแล้วก็อย่างบางคนเนี่ยทุกอย่างดูดีมากเลยไข่ดูดีนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันไม่ท้อเราจะไปรู้ปัญหาจริงๆตอนทำเด็กหลอดแก้ว
ครับ ครับ อืม อ๋อ
ที่เราไปเห็นไข่ของเขาเลยในในห้องทดลองว่าโอ้ตายแล้วไข่มันดูบอบช้ำเหลือเกินไม่น่าล่ะมันคือลำบากมากเลยหรือว่าสเปิร์มก็เห็นว่ายน้ำดีพอถึงเวลาเอาไปผสมกับไข่
อืม ครับ เออ ครับ
มันไม่ match กันคือมันไม่ยอมเจาะเข้าไปมันมันแค่ว่ายวนรอบๆอย่างเงี้ยก็คือปัญหาบางทีมันจะไปเจอทีหลังซึ่งทำให้เทคนิคแค่ฉีดน้ำเชื้อเนี่ยมันก็จะตั้งครรภ์แค่ประมาณไม่เกิน
อืม ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื
ของคนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
ม จริง ๆ ก็ถือว่าน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์น้อยไหมครับอาจารย์
แต่ก็ดีกว่าศูนย์เนาะ
โอ้ ดีที่สุด ใช่ อาจารย์หมอครับก็ยังมีโอกาส
<laughs> ค่ะ ใช่
ในการที่จะตั้งครรภ์ต่อไปใช่ไหมค่รับ
ใช
อาจารย์หมอ เมื่อกี้อาจารย์หมอพูดว่าเด็กหลอดแก้ว มีอีกหนึ่งคำศัพท์มาอีกแล้ว อันนี้ผมเคยได้ยินตอนล่าสุดตอนเรียนม.ปลายเลยอาจารย์หมอครับ
ใช่
วันนี้เรามาทบทวนกัน มีคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสนใจเนาะ อยากจะรู้จักคำว่าเด็กหลอดแก้ว อันนี้เนี่ยอยากให้อาจารย์หมอได้อธิบายนิดนึง เมื่อกี้คืออาจารย์หมอบอกว่าเด็กหลอดแก้ว เราไปเจอสภาพ อ่า ไข่ที่มันอาจจะบอบช้ำจากการทำเด็กหลอดแก้ว นี่ให้อาจารย์หมอได้อธิบายให้คุณผู้ชมฟังง่ายๆสักนิดนึงว่าเด็กหลอดแก้วคืออะไร แล้วเปอร์เซ็นต์การ เอ่อ ได้ลูกเนี่ยมันเยอะกว่าฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกหรือเปล่า อาจารย์หมอครับ
จริงๆมันต้องชื่อเด็กจานแก้วด้วยนะ
อ๋อไม่ได้ทำในหลอดด้วย
<laughs> เพราะว่า มันไม่ใช่อยู่ในหลอดมันอยู่ในจานก็คือมันมันไม่ได้เป็นหลอดแต่มันเป็น
อยู่ในจานครับ ครับ
จานก้นลึกก็คือ
อ๋อ
<laughs> ก็คือเราเลี้ยงเด็ก
ครับ
ตัวอ่อนเนี่ยในในจาน
ครับผมเออ
<laughs> ไม่ใช่หลอดแต่ว่ามันเป็นคำศัพท์ที่มันตั้งแต่แรกๆยุคโบราณยุคกำเนิดครั้งแรกแล้วก็
ครับ อืม
เด็กหลอดแก้วมันดูน่ารักดีกว่าเด็กจานแก้ว
ใช่ไหมครับอยู่ในหลอดเหมือนตัวเล็กๆ
เด็กแผดแก้ว
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจารย์หมอ
เออก็เลยเขาก็เรียกกันอย่างนั้นมาแล้วก็อ่าอันนี้ก็คือเราจะลดขั้นตอนทุกสิ่งก็คือเราจะอ่าฉีดยาเร่งไข่นะคะก็คืออ่าคือจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะทำสิ่งนี้ในในทุกคนเพราะว่ามันมัน
ครับ ครับ
suffer เยอะมันต้องฉีดยาทุกวันเลย
อืม ครับ อ๋อ
แต่เข็มอ่ะมันเล็กมากเข็มเล็กแบบคล้ายๆอินซูลินนะคะที่ฉีดในผู้ป่วยเบาหวานแต่ว่า
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าวิธีไหนก็ไม่รอดเราก็ต้องยอมเจ็บเอาก็ฉีดกันไปฉีดทุกวันวันละแล้วแต่สูตรยาอีกมันก็มีตั้งแต่วันละหนึ่งหรือวันละสองหรือวันละสามเข็มอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆก็คืออ่าแล้วแต่คนบางคนก็ฉีดสิบวันบางคนก็ฉีดสองสัปดาห์ทุกวันแล้วก็เข้ามาตรวจทุกสามวันว่าไข่เราได้คุณภาพหรือยัง
อืม โอ้โฮ ครับ ครับผมอืม ครับ ครับ ครับผม
พอไข่เราได้ปริมาณและคุณภาพที่ดีเราก็ไปเก็บกันเราก็ไปเก็บออกืมาจากในตัวเราก็คือหมอก็จะตรวจอัลตราซาวด์แล้วก็เอาเข็มติดปลายไปด้วยแล้วก็ดูดดูดดูดสอยออกมาแล้วก็
อ ม ครับ อ้อ คือหมอจะมีอาวุธประจำ
เอาไป ใช่ซึ่ง
ตัวเลยมีเข็ม
ก็ไม่ได้นำเสนอภาพเพราะว่าเดี๋ยวจะกลัวกัน <laughs> แต่ว่าคนไข้จะไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าหลับก็คือเราให้ยานอนหลับแล้วก็
ครับอา อ๋อ ครับ
ตื่นมาก็จะรู้สึกคล้ายๆปวดประจำเดือนนิดเดียว
อืมครับผม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยแล้วเราก็เก็บไข่ออกมาเสร็จเราก็จะมาไว้ในจาน <laughs> แล้วเราก็เอาสเปิร์มที่เตรียมไว้อย่างดีเอามาผสม
ครับ นี่ ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็เลี้ยงในจานต่อ ก็คือให้เขาอ่าค่อยๆเติบโตไป
อืม ครับ
แล้วก็อ่าพอเขาเติบโตแบ่งบางคนเนี่ยเราจะมาเห็นขั้นตอนเนี้ยว่าอ้าวสเปิร์มไม่ยอมผสมหรือว่า
ครับ อ๋อ
ไข่เขาแบบไม่ไหวเลยคือหน้าตาไม่ไม่สวยงามเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ว่าก็คือพอผ่านขั้นตอนหนึ่งไปแล้วก็จะอ้าวเขาแบ่งตัวไหมเขาเป็นตัวอ่อนไหมพอเราอ่าได้ตัวอ่อนก็แล้วแต่อีกก็ส่วนใหญ่จะเอาอ่าระยะอ่าวันที่ห้านับจากการเก็บไข่อย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ อื ม ครับ ครับผม ครับ
ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าเป็นตัวอ่อนที่คุณภาพดีก็จะย้ายเข้าโพรงมดลูกหรือว่าบางคนก็เอ่อถ้าเกิดว่าดูชอกช้ำ
อืม ครับ
<laughs> จากทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมาในสองสัปดาห์เราก็อาจจะแช่แข็งตัวอ่อนไว้ก่อนแล้วก็
เออ อ๋อ
รอรอบหน้าให้เขาพักฟื้นก่อนแล้วค่อยเอาตัวอ่อนที่ฝากไว้เอามาใส่
อืม
ค่ะ
ฟังกระบวนการเหมือนจะง่ายนะครับอาจารย์หมอแต่จริง
มัน
ๆแล้ว
อืมมันมีดีเทลของมันอยู่ <laughs>
<chuckles> ใช่ไหมครับ จริง ๆ ผมเคยเห็นในตามสื่อ Social Media ที่มีการถ่ายภาพในห้องปฏิบัติการด้วย แต่จริง ๆ วันนี้อาจารย์หมออธิบายได้ครบและเข้าใจในช่วงเวลาสั้น ๆ ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกัน ท่านใดที่มีคำถามอยากจะสอบถามอาจารย์หมอนะครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยในตอนนี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราผ่านอะไรหลาย ๆ อย่าง เด็กหลอดแก้ว การฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูก อีกหนึ่งคำถามที่สำคัญอาจารย์หมอน่าจะเป็นอีกปัจจัยหลักที่เราน่าจะคำนึงกันเกี่ยวกับการมีลูกในครอบครัวต่าง ๆ นั่นก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่าย ทั้งหมดที่อาจารย์หมอพูดมาครับ เรามี อ่า เขาเรียกว่าสิทธิ์การรักษายังไงบ้าง แล้วสามารถเบิกจ่ายอะไรยังไง มีรายละเอียดยังไงบ้างครับอาจารย์หมอ ตรงนี้
จนถึงวันนี้ยังไม่มีสิทธิ์เบิกจ่ายอันใดก็คือเราต้องจ่ายตังค์เองแล้วก็
อืม ครับ
คือในอดีตเขาถือว่าเมื่อไหร่คุณอยากมีลูกก็แปลว่าคุณต้องพร้อมระดับหนึ่ง
ครับ
พร้อมทั้งใจทั้งกายทั้งกำลังทรัพย์
อืม ใช่
แต่ว่า
ๆ
ถ้าเกิดว่าอย่าง ไอ ยู ไอ เนี่ยอย่างเมื่อกี้ฉีดน้ำเชื้อในโพรงมดลูกมันไม่ได้ทำอะไรเยอะมันก็ค่าใช้จ่ายก็จะประมาณ
ครับ
ห้าพัน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใช้ยาเพิ่มขึ้นไข่ไม่โตสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะบานปลายไปเรื่อยๆก็เจ็ดพัน
ครับ อืม
หมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเด็กระดับเด็กหลอดแก้วเนี่ยจริงๆค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่งเลยคือค่ายาค่ายาแพงมาก
ครับ อืม อ๋อ เหมือนที่อาจารย์หมอมีการฉีดยาทุกวันด้วย
ใช่ยาฉีดอันนั้นแพงมากต้องเก็บในตู้เย็นต้องแบบมาเวลามาซื้อต้องใส่กล่องโฟมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ครับ อื ม
ยาฉีดอันนั้นมัน delicate มากก็คือเอ่อแพงอ่ะคือบางคนก็ฉีดต่อวันอย่างต่ำๆก็ฉีดวันละ
ครับ อืม
สองพัน บาทอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแค่ค่ายาอย่างเดียวนี่บางคนก็คือ
อ๋อ
สามหมื่น อย่างต่ำ
โอ้โฮ
เพื่อแค่แค่ยาฉีดเฉยๆ
ครับ
แล้วก็
ครับ
หรือบางคนก็ไม่ไหวต้องใช้ยาเยอะก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ห้าหมื่น
อืม
หกหมื่น อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อีกหนึ่งคำศัพท์หนึ่งที่เราจะเคยได้ยิน อยากเลือกเพศลูกจังเลย เช่น ลูกคนแรกเป็นผู้หญิง อยากจะให้ครอบครัวมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย คนที่ สอง ขอเป็นผู้ชายเถอะคุณหมอ ทำได้ไหมนี่อาจารย์หมอครับ แบบนี้
เขาเข้าใจอยู่ คืออันนี้เป็นเป็นสังคมคนเอเชีย
<chuckles> ครับ
เป็นอย่างเงี้ยมันต้องมีชายแล้วมันต้องมีหญิง
อืมครับ
แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งเนี่ย เขาจะไม่คิดแบบนี้ เขาจะคิดว่าสมดุลของโลกใบนี้คือ คือพระเจ้าประทาน ก็คือสมดุลของโลกใบนี้คือสัดส่วนของชายหญิงที่มันเป็นวิถีของมัน
อืม เป็นธรรมชาตินะครับเนาะ
ถ้าเรามีลูกชายสองคนข้างบ้านเราก็จะมีลูกสาวสองคนเอง
อ๋อ
อืมถ้าเราไปรบกวนอย่างเช่น <laughs> แบบจะพยายามให้มีเพศใดเพศหนึ่งเนี่ย
ครับ
คือนักสิทธิมนุษยชนก็จะ ก็จะตบตีอยู่ด้วยว่า
อืมครับ
แบบมันเป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรีอีกเพศหนึ่งไหมแล้วก็
อืมครับผม
เอ่อ มันก็ไม่ ไม่ ไม่พึงจะเป็น
ครับ
ทีเนี้ยความการเลือกเพศเนี่ย <laughs> จริงๆมันก็มีหลายสิ่งตั้งแต่แบบแนะนำให้นอนไปทางทิศเหนือทิศใต้อะไรพระจันทร์ตกอะไรต่างๆนานา
อา ที่เราเคยได้ยินกันมา
ที่อ่า แต่ว่าจริงๆแล้วประสิทธิภาพสูงสุดคือต้องทำโดยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วอะก็คือเราก็จะคัด คัดตัวอ่อนเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ตัวอ่อนตัวนี้ก็คือเขาก็จะแบบ เราก็จะ อ่า หยิกเซลล์ออกมานิดนึงแล้วก็เอาไปตรวจดูว่าเขาอะมีโครโมโซมอะไร
ครับผม
จริงๆเป้าหมายของการทำสิ่งนี้คืออยากได้
อืม
อ่า อยากรู้ว่าเป็นดาวน์ซินโดรมไหมสมบูรณ์แข็งแรงไหม
อ๋อครับ
มีโรคเลือดจางทาลัสซีเมียหรือเปล่า เพราะมันถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ ครับผม
อัน อันนี้คือจุดตั้งต้นของการที่แบบเอ้ยขอขอเลือกก่อน
หลักเลย
แล้วก็เราไม่อยากท้องเด็กไป เราต้องไปทำแท้งทีหลัง
อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ขอเลือกเลยว่าเนี่ย หนึ่งในสี่เนี่ยตัวไหนมันเป็นดาวหรอ
อ๋อครับ
อ่าถ้าตัวไหนเป็นดาวเราก็ เราก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็คือไม่เลือกตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
แต่ว่า อ่ะ ตอนหลังมันก็บิดผิดเพี้ยนกันไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าในโครโมโซมเราก็บังเอิญรู้ว่าตัวไหน
ครับ
X ตัวไหน
ครับ
ตัวไหน
อา
Y แล้วก็ มันก็เลยนำมาซึ่งความ ความเป็นไปได้ในการเลือกเพศ แต่ว่าทางแพทยสภาก็เล็งเห็นปัญหานี้
อืม
คือคือสมดุลของโลกใบนี้
ครับ
คือประเทศไทยไม่ควรจะมีเด็กผู้หญิงเป็นฝูงเลย <laughs> อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ก็คือ
ครับผม
มันก็จะลำบากอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็คือ อ่าเขาก็เลยออกกติกาชัดเจน ซึ่งบอกว่าเขาไม่สนับสนุนการเลือกเพศเลย
ครับ
แล้วก็อ่าการที่จะคัดโครโมโซมหรืออะไรพวกนี้ต้องต้องมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ซึ่ง
ครับ อืม
ประเด็นเนี้ยถ้าแพทย์ฝ่าฝืนก็มีสิทธิ์ถูกเลิกเป็นแพทย์ ก็คือถูกยึดใบอนุญาตเนี่ยค่ะ
ครับผม อืม
ก็ อ่าก็คงต้องเป็นความจำเป็นที่ที่เราก็คงต้องรักษาสมดุลของโลกไว้นะคะ
ครับ อืม นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญ มีคุณผู้ชมอยากจะมีลูกแฝด อาจารย์หมอครับ แนะนำยังไงดีครับ ให้ตามธรรมชาติดีกว่าไหมอาจารย์หมอครับ หรือว่าอาจารย์หมอใช้เทคโนโลยี แต่ว่าจริง ๆ แล้วตามที่ทางแพทยสภาได้ออกมาก็ไม่สนับสนุนตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับเนาะ
ใช่ก็คือ จริงๆเขาออกกฎอะไรมาคือเขาคิดละ
อืมครับ
ว่า ความสมบูรณ์แข็งแรง ความเจ็บป่วยของเราโอกาสตายของเรา
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือเขาคิดแล้วว่า อืม คือ อ่า คนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจว่าความเสี่ยงมันเยอะขนาดไหน
ครับ
เขาก็เลยพยายามที่จะออกกติกามา
อืม ครับผม
ครอบคลุมไว้ซะเลยว่ามันไม่ควรทำนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับผม แต่ว่าถ้ามีทางวิธีทางธรรมชาติได้ลูกแฝดมาก็ถือว่าเป็น
ก็ถือว่าคุณแข็งแรงจริงๆ
อาจจะเป็นโอกาส อาครับ
อ่า เพราะว่าคุณมีศักยภาพในการผลิตไข่ สเปิร์มคุณเก่งมากสองตัวอย่างเงี้ยก็คือเอาไปเลย
ครับ อืม
มันก็ปัจจัยความเสี่ยงในการตั้งครรภ์จะน้อยกว่าแฝดที่เราบังคับให้เกิด
ครับผม
อ่า อันนั้นเขามาเอง
อืม ครับ อ่า คุณผู้ชมครับ ท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ด้วยกันตอนนี้ มีคำถาม มีข้อสงสัย หรือว่าอยากจะร่วมแชร์ประสบการณ์ จากการที่อาจจะเป็นประสบการณ์ของตัวเอง หรือว่าจากคนที่เราเคยรู้จักนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับอาจารย์หมอกันได้ ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับ เอาละครับ เรามาที่อีกหนึ่งคำอาจารย์หมอคำนี้เลย อุ้มบุญ นี่เป็นคำที่คนไทยเรียกติดปากชินกันมาตลอดจนถึงปัจจุบัน การอุ้มบุญก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีหนึ่งใช่ไหมครับ ที่ช่วยในการให้มีลูกขึ้นมาได้ใช่ไหมครับอาจารย์หมอ อันนี้การอุ้มบุญเนี่ย
ใช่
เอ่อ ปัจจุบันนี้เรา เราทำยังไง แล้วก็ตามเขาเรียกว่าอะไรดี เอ่อ หลักจริยธรรม เอ๊ะ มันสมควรหรือเปล่าอาจารย์หมอ ลูกที่เกิดมาเนี่ยเป็นลูกเรานะ แต่ว่าเราไปฝากไว้กับคนอื่นอย่างนี้ เดี๋ยวให้อาจารย์หมออธิบายเกี่ยวกับการอุ้มบุญครับอาจารย์หมอครับ
คือในอดีตเนี่ยกติกาของการบอกว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใครก็คือเด็กคนนี้คลอดออกมาจากใคร คนนั้นเป็นแม่เลย
อืม อ๋อครับ
ทีเนี้ยมันก็มีแม่บางคนที่น่าสงสารเห็นใจมากก็คืออย่างเช่นเกิดมาตั้งแต่เกิดคือไม่มีมดลูก
ครับ ครับผม
แต่เป็นผู้หญิงปกติมีช่องคลอดมีรังไข่ไปแต่งงานได้อะไรอย่างเงี้ยปกติมันก็น่าเห็นใจหรือว่า
อืม ครับ
บางคนก็คืออ่ามีโรคเราต้องตัดมดลูกทิ้งไป แต่เขายังมีไข่มีความสามารถในการมี
ครับ อื
มีลูกออกมาเลี้ยงได้
ม ครับ
ก็เลยต้องเอาอ่าไข่ของตัวเองผสมกับสเปิร์มสามีแล้วก็ไปฝากคนอื่นท้องซะซึ่งมันทำได้ตามอ่าอ่าความสามารถทางเทคโนโลยีแต่ว่า
ครับ ครับ อืม ครับผม
มันก็เกิดการบิดเบี้ยวของของคนบางกลุ่มที่ไปหาประโยชน์อย่างเช่นฉันไม่อยากตั้งครรภ์เลยมันแบบเดี๋ยวหุ่นไม่สวยอะไรอย่างงี้หรือว่าเสียเวลาทำมาหากินหรือว่า
อืม อา ครับ
เอ่ออะไรต่างๆอย่างเงี้ยหรือว่าอยากมีลูกทีละหลายคนแต่ฉันท้องได้ทีละคนนี่
อืม นี่สิครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องคำนึงสิทธิมนุษย์อีกเหมือนกันว่าแบบเรากำลังเอาความลำบากนี้ไปโยนให้ผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าถึงแม้เขาจะได้เงินบ้าง
อือ ๆ นี่ ครับ
เราก็เลยอันนี้ไม่ใช่แค่กฎแพทยสภาแล้วมาเป็นพรบเลยคราวนี้
อ๋อ
ก็คือมีพรบชัดเจนว่า กติกาในการที่จะแบบการอุ้มบุญนี่ต้องทำยังไงก็คือต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถตั้งครรภ์ด้วยตัวเองจริงๆเลย
ครับ ครับผม
แล้วก็ ต้องไปรบกวนคนอื่นแล้วก็กติกาของคนที่จะมาท้องแทนเราเนี่ยก็ต้องเป็นสัญชาติเดียวกันเพราะเรากลัวเรื่องของการค้ามนุษย์ข้ามชาติ
อืม นี่
เพราะมันมีมาแล้วเรื่องของเรื่องแล้วก็
อ๋อ
ผู้หญิงคนนี้ต้องเคยคลอดลูกมาก่อนเพราะว่าเขาจะได้แบบเราจะได้มั่นใจว่าตอนเขาท้องเขาไม่ตายเนาะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะไปเสี่ยงเพื่อเราอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยอายุก็ต้องไม่มากเกินไปเดี๋ยวเขาเป็นความดันขึ้นเบาหวานขึ้นก็มีปัญหาอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นี่ อาครับผม อือ ๆๆครับ
ก็จะมีกติกาซึ่งต้องพิจารณากันถี่ถ้วนเลยแล้วก็
อืม
มีคณะกรรมการจริยธรรมองค์กรภายในแล้วยังต้องส่งเข้ากระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้ได้รับการอนุมัติว่าเออมันน่าเห็นใจแล้วก็ต้องช่วยเหลือเขาจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นการค้ามนุษย์จนเกินงาม
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็จะได้รับใบ approve เมื่อผู้หญิงคนนี้ตั้งครรภ์แล้วคลอดเนี่ยสามารถยื่นใบนี้แล้วให้เด็กคนนั้นเป็นลูกเราได้
ครับผม อื
เพราะเขารู้แล้วว่าเด็กคนนี้เกิดจากไข่และสเปิร์มของคนอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับคนท้อง
ม ครับ
ก็จะฟังดูงงๆนิดนึง
อืม อาจารย์หมอครับ ทีนี้อยากจะให้อาจารย์หมอเนี่ยได้แนะนำในส่วนของศูนย์ของอาจารย์หมอสักนิดหนึ่ง ที่เราอยากจะมีบุตร แต่ว่า เอ๊ะ ปัญหามีบุตรยากจะมาติดต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ตอนนี้เรามีบริการมีศูนย์อะไรกันบ้างที่จะช่วยเหลือกลุ่มบุคคลเหล่านี้ครับ อาจารย์หมอเรียนเชิญครับ
ตอนนี้เราย้ายไปอยู่ที่ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ตรงข้ามแมคโดนัลด์ลานจอดรถนะคะเพราะว่า
อื ม อ๋อ ครับ
สถานที่มันสะดวกสบายแล้วก็เหมาะสมต่อการใช้เทคโนโลยีมากกว่าแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ดีกว่าตอนที่อยู่ในฝั่งสวนดอกที่เรามีความจำกัดในเรื่องอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ย้ายไปแล้วเนี่ยก็ เปิดให้บริการทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเช้านะคะก็คือสะดวกมากขึ้นคุณจะมาวันไหนก็ได้เนาะ
ครับ อ๋อครับผม ครับ
แล้วก็ สามารถติดต่อสอบถามได้ก่อนว่าอะไรยังไงนู่นนี่นั่นนะคะศูนย์
อื ม
ห้า สาม เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่นะคะแล้วก็เรามี Facebook ด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
ซึ่งทีมงานทั้งหมดก็คือทีมสวนดอกเนี่ยแหละที่โยกกันไปฝั่ง่โน้นนะคะก็คือประสบการณ์ต่างๆนานาก็คือมากกว่าสามสิบปีเนี่ยนะคะที่เรา
นี ครับ โอ้ ครับผม
สั่งสมกันมานะคะทีเนี้ยปัญหาก็คือเรามีมิจฉาชีพตามมาด้วย
ครับ อ๋อ
พอย้ายไปตรงนู้นเราเจอมิจฉาชีพตามไปด้วยก็คือ อันนี้ก็คือมีผู้ผู้เสียหายโทรมาหาเราด้วยเบอร์เมื่อกี้ค่ะว่าเนี่ยเขาแบบถูกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันคือความจริงไหมซึ่งก็ขอเตือนภัยในที่นี้เลยว่า
ครับ อืมๆ ครับผม
เราไม่ได้รับนายหน้าก็คือผู้รับบริการทุกคนเนี่ยจะต้องเข้ามาคุยกับคุณหมอเองเพราะแต่ละคนเนี่ยเขามีอะไรที่มันไม่เหมือนกันเราไม่สามารถดีไซน์แพ็กเกจออกมาได้เป็นเป็นแพ็กเกจรวมนะคะสิ่งที่เป็นก็คือตอนนี้มีผู้เสียหายห้าคนละที่โทรเข้ามาว่าเขาอะ
ครับ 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 อืม
ถูกหลอกเอาเงินจากนายหน้าที่เป็นคู่รัก
ครับ
LGBT แล้วก็อยู่ใน TikTok เป็นเป็นแบบเซเลบหนึ่งเลยแหละใน
ครับ
TikTok แล้วก็ชอบอุ้มลูกโชว์ แล้วก็บอกว่าเนี่ยลูกอ่ะเกิดจากเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ ซึ่งทำที่เชียงใหม่
ครับ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แล้วก็บอกว่าทำที่คณะแพทย์เนี่ยแหละ
อ้อ
แล้วก็แบบว่าเห็นใจอยากจะช่วยให้โอนเงิน
ครับผม
สองหมื่น เป็นค่า อ่า ค่าจองคิว
อ๋อ
ซึ่งจริงๆเราไม่มีการจองคิวเราไม่มีการจองด้วยเงิน
ครับ
อ่ะอาจจะจองแต่ว่าไม่ได้จองด้วยเงิน
เนาะ ครับ
เอาเราจ่าย สองหมื่น ไปเสร็จก็บอกว่าอ่าได้คิวแล้วนะ แล้วก็สักพักหนึ่งก็บอกว่าอ่าเราจะเริ่มขบวนการละเพื่ออำนวยความสะดวกจ่าย สองแสน มาเลย
อื
คราวนี้จ่าย สองแสนแล้วเขาจะไปอำนวยความสะดวกทุกสิ่งอย่างให้ไปถึงหมอพร้อมฉีดยาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ม ครับ ครับผม
แล้วก็มีคนหลงเชื่อตั้งแต่แบบ สองหมื่น หรือสองแสน
อืม
ก็มีละ ล่าสุดนี่คือ สองแสน โดนไปละ แล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็ปิดช่องทางติดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ยังเห็นคนคู่นี้ยังอยู่ใน TikTok อยู่
ครับ
แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราเองก็เป็นผู้เสียหาย
อืม
แล้วก็
อืม
การที่คณะแพทย์จะไป ร้องเรียนแจ้งความเนี่ยเราต้องใช้พยาน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือมีคนบอกเราหมดเลย
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เจอด้วยตัวเอง
อืม ครับผม
แล้วพอถึงเวลาก็น่าสงสารคือคู่ LGBT เขาก็ไม่ได้อยากจะเปิดเผยตัวว่าเขาพยายามทำสิ่งผิดกฎหมายในตอนนี้อยู่
ครับ
เขาก็ไม่เป็นพยานให้เราคู่คู่มิจฉาชีพคู่นี้ก็เลยยังลอยนวลอยู่ ก็ขอเตือนภัยตอนนี้เลยว่า
ครับผม
ต้องมาติดต่อหน้างานเท่านั้น หรือโทรมาถามก็ยังดี เพราะว่าเราเราต้องประเมินเป็นคนๆเนาะแล้วก็ไม่มีการจ่ายเงินล่วงหน้าขนาดนั้นแล้ว
ครับผม ครับ
มาจองคิวหรือ ไม่จ่ายอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ดังนั้นคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ด้วยกันตอนนี้ รวมถึงท่านที่จะเข้ามารับชมย้อนหลังนะครับ เราย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ระวังมิจฉาชีพ ซึ่งได้นำโอกาส อ่า ช่องทางตรงนี้แหละนะครับ วันนี้อาจารย์หมอได้ย้ำแล้วก็ชี้ชัดเลยว่าเราไม่มีบริการในการจองคิวโดยใช้ค่าใช้จ่าย
อืม
นะครับเนาะ มีค่าใช้จ่ายล่วงหน้าแบบนี้ไม่มี แต่ว่าท่านใดที่สนใจอยากจะติดต่อเข้ามาปัญหาเกี่ยวกับการมีบุตรยากอาจารย์หมอครับ เน้นย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบการรวมถึงเวลาทำการต่างๆครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ ถึง ห้า นะคะ แล้วก็ สามารถรับชมข่าวสารต่างๆ การ์ตูนเมื่อกี้นะคะ ก็อยู่ใน Facebook ซี
ครับผม
เมค Fertility ด้วยนะคะ
อืม ครับผมติดต่อเข้ามาที่ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์นะครับ ก็ให้บริการดูแลรักษาภาวะมีบุตรยากนั่นเองนะครับ อยู่ที่ชั้นสองใช่ไหมครับอาจารย์หมอครับ
ใช่ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์เลยตั้งแต่ เก้าโมงตรงถึงเที่ยงนะครับ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ
ค่ะไม่รับผ่าน TikTok นะคะ
ใช่แล้วนะครับผม
<laughs>
อาจารย์หมอเน้นย้ำนะครับ สุดท้ายครับอาจารย์หมอครับ อยากจะให้อาจารย์หมอได้ฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับหัวข้อในวันนี้สักนิดหนึ่งเรียนเชิญครับ
ค่ะ จริงๆมันอยู่ที่ความรู้สึกเนาะ จริงๆการที่เรามีคู่แล้วเราอยู่ด้วยกันด้วยความรักเนี่ยมันก็มันก็เติมเต็มแล้วส่วนหนึ่งเนาะ หรือว่าอยู่เดี่ยวบางทีก็เติมเต็มนะ
ครับ ใช
ถ้าเกิดว่าอยู่แล้วมีความสุขนะคะ
่
แต่ว่า
ครับผม
การมีลูกเนี่ยมันมันมีเวลาจำกัดในการที่จะมี ถ้าเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยความสามารถในการมีลูกของทุกคนจะลดลง เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องวางแผนด้วยว่ามาปรึกษาแต่เนิ่นๆไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ครับ
การให้บริการนี้ไม่ไม่ได้เสมอไปว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะ ก็คงต้องประเมินเป็นคนๆ
ครับผม
แล้วก็เราอยากจะหยุดตรงไหนก็ได้ เรารู้สึกว่าอู้อันนี้มันมากเกินไปแล้ว ก็ก็ไม่เป็นไรถือว่าอย่างน้อยเราได้พยายาม แล้วก็
ครับ
เราได้รู้ศักยภาพของตัวเองว่าอะไรยังไงสุขภาพดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ อ่าเข้ามาปรึกษาก่อนที่มันจะสายแล้วก็แก้ยากเกินไปนะคะ แล้วก็
ครับผม
มาที่ตึกเพื่อคุยกับคุณหมอเฉพาะทางเท่านั้นนะคะ หรือโทรศัพท์มาก็ได้เรามีพยาบาลที่รับโทรศัพท์ตลอดนะคะ แล้วก็ ไม่รับติดผ่าน TikTok อะไรพวกนั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นช่องทางของมิจฉาชีพไปแล้วมาทุกรูปแบบเลยตอนนี้
ครับ อืม
ค่ะ
ครับผม วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หมอเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผม ณัฐพลคำวัง นักประชาสัมพันธ์จากงานประชาสัมพันธ์ และอาจารย์หมอนะครับ เราทั้งสองท่านต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ